อืม
งั้นก็เริ่มที่ไอตัวนี้ เป็น Diting ออกตามหาคน
ได้เห็นมันจะเหมือนมันจะโฟกัสคือว่าคนคนนอกคือนะคนในตัวจังหวัด
มา Diting อ้าวคุณเจ๊ที่นำทางเมื่อกี้เนี่ยนะที่อยู่กับพวก ไอ้
หัวตามหัว
นก สมองคนอะ
หัวตามมา
อาหารที่เราอุตส่าห์ทำขึ้นมาทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้เกิดอะไรขึ้น โอเคต้องเลิกกด enter สินดุเลย อย่าพูดถึงมันเลยรายการสั่งซื้ออาหาร เข้ามาเยอะจนพวกเราทำกันไม่หวั่นไม่ไหว แผนพักก็ดันถูกลูกค้าร้องเรียนอยู่บ่อยๆ
อืม
ฉันไม่เข้าใจจริงๆแล้วว่าฝีมือการทำอาหารของฉันไม่ได้แย่ลง สักหน่อยทำไมถึง ได้รับแต่รีวิวแย่ๆทุกวันเลย แต่พอดูดีๆแล้วก็แปลกเพราะเรื่องที่ถูก ร้องเรียนขึ้นมามันเกี่ยวข้องกับบริการส่งอาหารทั้งนั้นเลย แถมลูกค้า
อ๋อ
ที่ทานในร้านก็ยังให้คะแนนดีทุกราย นี่ก็หมายความว่า ฝีมือทำอาหารของฉันมีปัญหานี่นา แสดงว่าบริการส่งอาหารมีปัญหา คงเพราะส่งล่าช้าเลยทำให้อาหารเย็นจืดชืด ถูกแล้วปัญหามันอยู่ที่การส่งอาหารนี่แหละ ฉันอ่านคอมเมนต์ที่ร้องเรียนทั้งหมดดูแล้วส่วนใหญ่พวกเขามักจะร้องเรียนว่า อาหารที่สั่งเสียหายหรือไม่ก็อาหารไม่ตรงตามที่สั่งน่ะ
เอไว
ฉันเลยคิดว่าอาจจะเกิดเหตุขัดข้องระหว่าง ส่งอาหารก็ได้ทางบริษัทขนส่งเลย ส่ง Diting ตัวนี้มา
เขาอาจจะได้เล่นแค่พับจีเดี๋ยวเขาอาจจะไม่เล่นเยอะแบบ
ฉันบอก อ่าแล้วบอกให้ฉันตรวจสอบตามเส้นทางขนส่งดู
มันพี อ๋อไม่นี่ไงเหมือน
แต่ตอนนี้ฉันมีออเดอร์อีกเพียบที่ต้องจัดการไม่มีเวลา
เหมือนเพื่อนผมไงเพื่อนผมก็เล่นพับจีแล้วเขาวาโลเล่นไม่เก่ง
ปลีกตัว
ก็เล่นเกมเดียว
ไปไหนเลยจริงๆ เจโร่ช่วยเช็ค
ใช่ใช่มันจะแบบมันจะล้วนไหม
ให้ทีได้ไหมขอร้องล่ะ ทีนึงมา
บอกเลย
Diting ลุยลูก มา มาดูซิ Diting เจออะไร อันนี้คืออะไรออกโคมไฟข้างทางเฉยๆว่าทางนี้เขาเปิดแล้ว มา โอ้โหเพิ่งเห็นว่าตรงนี้เปิดแล้ว
มันหลังนี่หลัง
โล่งดีนะ มาตรวจสอบ กล่องอาหารถูกทิ้งไว้อยู่อย่างโดดเดี่ยวตรงนี้
ไอ้เขาต้องไหนมาตก
สภาพภายนอกของมันเย็นชืดเหมือนกับความรู้สึกของลูกค้าที่รออาหารแต่กลับไม่ได้รับเก็บกล่องอาหารขึ้นมา คุณตรวจเช็คอย่างละเอียด รอบนึงก่อนจะมั่นใจว่านี่คืออาหารของ Space Supreme ที่หายไป แม้จะไม่พบผู้ต้องสงสัยแต่ก็ควรไปบอก หยานชิงสักหน่อยดีกว่า บอกเธอเกี่ยวกับกล่องอาหารที่ถูกที่คุณเจอ ฉันเจอละ อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บต้องให้มันคุยกันให้เสร็จก่อนค่อยอ่านมันเยอะ
ไม่นะ
นะ
นี่นะนะของแรกไปว่านะ
ฉันเจอ รายการสั่งอาหารที่หายไปแล้วพิกัดอยู่ที่นี่
เจ้ากันวะ
ถ้าคุณมีเวลา ก็ให้เจ้าหน้าที่ของเรม มาตรวจสอบ จะดีกว่ากล่องใส่อาหารยังอยู่ในสภาพดีไม่บุบเสียหายบริเวณรอบๆก็ไม่มีคนที่น่าสงสัยด้วยแปลกมาก
นะ
ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพนักงานของบริษัทขนส่งเพิ่งจะติดต่อฉันมา
ไม่เยอะกูว่าพี่เคพี่เคไม่โดน เสียงสี
แล้วบอกว่านกสมองกลของพวกเขาขัดข้องน่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีโจรขโมยอาหารอะไรทั้งนั้น ฉันคงคิดมากไปเอง รบกวนคุณแล้วนะเซโร่ วางกล่องอาหารไว้ที่นั่นแหละ จะทิ้งอาหารเสีย ไปเรื่อยไม่ได้ ทางพนักงานขนส่งกำลังส่งคนไปเก็บกลับมาสำหรับเรื่องวันนี้ต้องขอบคุณมากๆมากจริงๆ Diting หายไปแล้ว Diting อ้า